เราเป็นหนึ่งใน10ผู้ทรงอิทธิพล
ว้าว
เรื่องหุ้น รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจที่เป็นอีกเขาเรียกว่าอีกก้าว
ก้อยก็ยัง
อีกบทบาทหนึ่งหนูใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ก้อย
อ๋อ
สวยแล้ว
ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่รู้สึกว่าได้ทำให้เราได้โตขึ้นโตเกินวัยเพราะว่าในวัย 25 เนี่ยหนูไม่รู้แต่ว่าสำหรับหนูหนูมองว่าได้ทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ได้เป็นผู้ถือหุ้น ของบริษัท MGI ก็คือเป็นบริษัทที่เราอยู่อยู่แล้วแล้วก็เราก็ คือพัฒนาบริษัทไปเรื่อยๆด้วยการที่แบบว่าโอเคได้รับงานต่างๆโอกาสต่างๆให้เขาเรียกว่าเพิ่มยอดกระตุ้นยอดให้กับองค์กรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ
จากวันนั้นจนวันนี้เขาตีมูลค่าหุ้นของเรา38ล้าน เราตกใจไหมกับยอดที่มันแบบ
หนูตกใจที่มันพุ่งเร็วเร็วเร็วเกินคาดเร็วจนแบบเติมไม่ทัน ใส่เพิ่มไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเราก็ได้มีต้องยอมรับว่าเราก็ได้มีการแบบลองถอนออกมาแต่ไม่ได้เป็นจำนวนเยอะค่ะใช่แต่ก็หุ้นก็คือยังเยอะอยู่จะเป็น1 ใน 10อยู่ค่ะ
ตอนแรกของเรามี2ล้านหุ้นตอนนี้เหลือ
1,950,000ถอนมาแค่50,000หุ้น
ออกมา
ใช่
ทำอะไร
โกบ้าน
อ๋อที่บอกว่าจะผ่อนบ้านให้หมดไปในปีนี้ใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่าเปิดหมดแล้ว
คือหนูได้มีการศึกษามีการเขาเรียกมีการคุยกับทางผู้ใหญ่ขององค์กรเขาบอกว่าเนี่ยเราลองแบบลองซื้อขายดูอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันแบบเราจะได้รู้จังหวะว่าเอ้ยการเล่นหุ้นมันแบบเป็นยังไงด้วยตัวเองเราก็เลยโอเคงั้นลองสัก50,000ละกันอะไรอย่างเงี้ยพอเราลองปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยมันก็ได้เกินคาดเนาะเราก็เอาไปโปะบ้านค่ะแต่หุ้นก็ยังเยอะเหมือนเดิมแล้วก็มี plan ว่าจะซื้อเพิ่มอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อน
แสดงว่าตั้งเป้าอีก20 15ล้านใช่ไหมที่จะโปะให้หมดปีนี้หรือเปล่า
อุ้ยไม่น่าจะปีนี้ค่ะแต่ว่าถ้ามีงานพรีเซนเตอร์เยอะๆก็อาจจะเป็นหมดในปีนี้ค่ะก็เข้าได้อยู่หลายๆตัว
เรื่องบ้าน
เราตั้งเป้าหมายเท่าไหร่อะครับหมายถึงว่าไหนถึงว่าบ้านเนี่ยก็จะให้เสร็จ
ให้เสร็จภายใน5 ปีค่ะ
5 ปี
แต่ว่าตอนนี้ก็ น่าจะอีก3 ปีเพราะว่าเรา เงินตรงนั้นไปโปะครบปีไปอะค่ะ
เป็นไงคนแซวว่าเราเป็นเศรษฐีนีเรารู้สึกยังไง
ก็ดีนะถือว่าเป็นคำชมที่ดีรู้สึกว่าอยากเป็นอยู่เศรษฐีนี ก็ดีค่ะก็มีตังค์ใช้ ก็มีตังค์ใช้ก็ดีแล้วก็ยังดีที่แบบยังมีแฟนคลับคอย support อยู่อะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมแล้วก็คิดว่าพอละคร on ไปปุ๊บก็น่าจะตกแฟนคลับหลายๆคนได้อีกเพิ่มอีกเยอะเลย
พี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราไปโรงพัก
ค่ะ
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น คือต้องบอกว่าเป็นเหมือนเขาเรียกว่าบอกเป็นเกรียนคีย์บอร์ดก็ได้ค่ะก็คือ อารมณ์เหมือนแอคปั่นอะไรอย่างเงี้ยเขามาคอยแบบป่วนตลอดคือถ้าจะกุเรื่องหรือจะอะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้สนใจแต่นี่คือไปป่วนในงานเวลาเราไปไลฟ์ก็ไปป่วนในไลฟ์ที่เราทำงานไปป่วนในไลฟ์ที่บอสกำลังแบบไลฟ์อยู่มาป่วนในไลฟ์เรารู้สึกว่า ทนไม่ไหวแล้วแล้วก็2 ปีนี่คือยอมโดนแบบอ่ะจะด่าอะไรจะว่าอะไรจะอะไรคือยอมหมดเลยคือไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรแล้วก็รู้สึกว่ามันเกินพอแล้วเพราะ บางคำพูดคือมันแรงมากๆจนพี่ตำรวจยังแบบอุ้ยขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ ช่วยจัดการให้หน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่ารวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ยื่นให้กับทางตำรวจก็ไปสอบปากคำหมายถึงว่าสอบสวนปากคำตัวเองแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปที่ตำรวจไซเบอร์ให้เขาเจาะ IP ค่ะ
คือเขาเป็น anti fan เขาเป็น
จริงๆคำ พูด
anti fan ที่ตามเรามา2 ปีแบบว่าตามป่วนเรา
มีทั้งเพิ่งมีแล้วก็มีนานแล้วแต่ไอที่นานแล้วเนี่ยคือมันเกิน3 เดือนไม่สามารถเอาเรื่องได้ก็เลยเอาเรื่องเฉพาะคนที่แบบเพิ่งทำ เพิ่งแบบ
ไม่อยากได้คำพูดที่เขามาเมนด้านมันห้าลายเหรอ
ที่ตำรวจบอกว่าแรงมันแรง
มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะมันเกี่ยวกับอะไรที่แบบว่ามาปวดอ่ะ ที่ออกอากาศได้ลูกอาทิตย์
ด่าพ่อด่าแม่
มีบอกว่าแบบออกพูดได้ไหม
อ่ะ
พ่อแม่เลี้ยงดูมายังไงให้แบบลูกแรดลาดขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ โห ก็เถียงไม่ได้นะแต่
พีคเลยใช่ไหมกับไอ้นี้
คือรู้สึกว่าด่าเราเราไม่ว่าแต่คือแบบเฮ้ยพ่อแม่เลี้ยงเรามาคือเลี้ยงเรามาดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำคือเราทำตัวเองไหมไม่ใช่พ่อแม่มาเกี่ยวอะไรเงี้ยเราก็แบบก็เลยไม่โอเคแล้วก็ในอีกหลายๆอย่างอะไรเงี้ยรอ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเจอตัวปุ๊บเดี๋ยวจะให้ดูว่าที่เขาพิมพ์มีอะไรบ้างว่ามันแรงขนาดไหน
ไม่เอกว่าเป็นคนเดิมๆแบบหรือว่า
กี่ลายกี่ลาย
ตอนแรก5 ลายแล้วก็วันที่ไปสอนอปุ๊บ ได้ไป1 ลาย
คือเขารอคน
6 ลายใช่6 ลายใช่ค่ะใช่
แต่มีตัวจี๊ดอยู่
โหจี๊ด2 คนแต่ว่าพอไปสอนอก็ปิดแอคเขาไปเลยก็เลยแบบอ้าวปิดทำไมอ่ะทำไมไม่ด่าต่อก็บอกว่าสิ่งที่ทำอ่ะก็ถูกแล้วปกป้องตัวเองบ้างเพราะบางสิ่งบางอย่างคนเราเขาไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เราจะพูดหรือว่าบางทีเราไม่มีสิทธิ์ไม่มีโอกาสที่จะได้ออกมาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันกลายเป็นว่าพอคนไปกุให้มันแบบใหญ่โตปุ๊บอ้าวอยู่เฉยๆแล้วก็เป็นข่าวเลย อะไรผิดพลาดนะคะใช่
แต่ว่านะวันนี้ก็คือมันมีภูมิคุ้มกันแล้ว
ระดับหนึ่งค่ะก็ต้องอยู่ให้ได้แล้วก็รับให้ได้แล้วก็ยอมรับแล้วก็เดินต่อเดินหน้าต่อไปค่ะ
ครับ
เอ๊ะแน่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 
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างถามวันนั้นถามแล้ววันนี้มาฟังแล้วดี
ผลงานเพลง
อันนี้ที่ร้องมันที่บอกว่าจะมีผลงานเพลงด้วยแล้วก็จะมีเพลงในละครนี้ด้วย
ถามได้ถูกวันมากเพราะว่าเพิ่งคุยโปรเจกต์เสร็จพอดี เขาก็บอกป๊าป๊าอนุมัติค่ะก็เดี๋ยวรอกันอีกทีว่าจะเป็นแบบเพลงแนวไหนเพลงอะไร ใครเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีเดี๋ยวเอาว่ามีดีกว่า
แต่พอวันนี้โปรเจกต์มันเรียบร้อยสรุปแล้วมันจริงจังแค่ไหนในเรื่องนี้แล้วร้องท่านหนึ่ง
ก็จริงจังในระดับที่ว่า ออกงานเราไม่อาย เพราะว่าเป็นเพลงตัวเอง คือถ้าเพลงตัวเองแล้วยังร้องไม่เพอก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ฟังเพราะเราก็เพิ่งรู้ว่าต้องร้องเพลงนะ หูก็ไม่ได้เอามา ก็ไปยืนหน้ามอนิเตอร์แบบ เป็นยังไงบ้างอะไรก็ดูสีหน้าทุกคนเขาก็แบบ แฟนเขาก็ไปกับเราแล้วก็โอเคก็ happy ไม่เป็นไร ถ้าร้องเพี้ยนก็นิดๆหน่อยๆนะอย่าถือสาว่ากันเลยนะคะเด็กตาดำๆคนนึง
มันยังกดดันอยู่
เออก็คนจับตาเราเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่อยากร้องเพลงเลย หมดไฟไปแล้วว่าแบบไม่อยากร้องแล้วอ่ะฉันไม่ได้มีความสุขกับการร้องเพลงเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเหมือนตอนเมื่อก่อนหนูแบบร้องเพลงก็จริงนะแต่เรามีความสุขกับการที่ได้ขึ้นเวทีร้องเพลงโชว์นู่นนี่นั่นแต่พอตอนนี้มันกลายเป็นว่าคนคาดหวังว่าต้องร้องเพราะ
อ่า
หลายคนคาดหวังเราก็เลยแบบไม่มีความสุขกับการร้องเพลงแล้ววันนี้หนูพอขึ้นปุ๊บหนูแบบถ้าเห็นหนูจับใจตัวเองแล้วแบบกลัวมากว่าทำยังไงดีมันมาถึงขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะอาจจะหยุดร้องเพลงไปสักพักเลยอะค่ะแต่ว่าก็จะเอาเวลาที่หยุดนี่แหละไปแบบไปเรียนเพิ่มถ้ามีเวลานะคะเผื่อบางทีคิวงานจะเยอะอะไรก็ว่าไปแล้วต้องดูอีกที
ก็ติดตามผลงานนักร้องท่านหนึ่งได้เลย
เมื่อไหร่ได้ดูเมื่อไหร่จะได้ชมเมื่อไหร่
โปรเจกต์นี้เมื่อไหร่เราจะได้เห็นเพลงของชาล็อตเอง
ภายในปีนี้แหละ
กลางปีไหม
เดือนหน้าเลยดีกว่า
ถ้าเร็วสุดก็กลางปี
ให้น้องไปเลยไปเรียนก่อนเรียนร้องเพลงก่อน
เรียนแล้ว ไปเรียนเพิ่มเขาเรียนแล้ว
เฮ้ย พี่เขาบอกว่าให้หนูไปเรียนร้องเพลงก่อน
ไม่ใช่เรียนเพิ่มเติมจากที่ดีอยู่แล้วให้ดีไปขึ้นไปอีก
โอเคสบายใจค่ะ
ทันไหมพี่ยังทันอยู่ไหมไม่ฟ้องพี่เนาะ
มีเจ็ด account ตอนนี้
เจ็ดนะครับเจ็ดเขา
เจ็ด account แล้วโทรศัพท์อยู่ไหน
ตายแล้วบล็อกไม่ทันด้วยทำไม่เป็น
ก็เดี๋ยวอาจจะมีเพิ่มเรื่อยๆแหละค่ะไม่
ชาลอต
ใช่หนูหมายถึงว่ามันยังมีเพจนึงที่หนูยังไม่ได้เอาเข้าร่วมโครงการนี้
อ๋อ คือแจ้งให้ทราบเลยว่าคุณติดในแน่นอน
ใช่แต่ว่ายังทันอยู่เพราะยังไม่ถึง3 เดือน ยังทันอยู่เพราะว่า
ยังได้เข้ารอบใช่ไหม
ใช่ยังต้องได้เข้ารอบเพจนี้เพราะว่าโหแค้นใจมาก
อ่า
แบบว่าแบบเหลือเพจนึงขอบคุณค่ะที่เตือน
ทำไมเพจนี้มันถึงจี้ใจเรา
ก็จุดประเด็นดราม่าขึ้นมาแหละค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็เลยแบบว่า อยู่แถวนี้เหรอ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
เพจอะไรวะเพจอะไรวะ
เดี๋ยวค่อยบอกหลังไมค์
บอกหลังไมค์บอกหลังไมค์อยากรู้
เพราะว่าเห็นเมื่อกี้ นี่
ไม่ค่ะวิดีโอคอลค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ชาล็อตถ้าชาล็อตไปก่อนเราอีก
วิดีโอคอลค่ะพี่มีเน็ตค่ะ
สะกิดแล้วอุ้ย เดี๋ยวหลังไมค์นะ
วิดีโอคอล
ได้เดี๋ยวหลังไมค์
ใช่แต่พี่อยากรู้ว่าเป็นอะไรพี่อยากบอกหลังไมค์
โอเค
ได้
ค่ะจ้า
ขอบคุณมากค่ะฝากติดตามละครด้วยนะทุกคนค่ะอย่าไปเสพดราม่าเยอะนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ